สวัสดีค่ะสมาชิกวันนี้เราอยู่กันที่สนามชนโคบ้านหยีในนะคะ วันนี้จะพามาดูความสดความสมบูรณ์ของวัวที่ทำการชนในวันที่ 9 พฤษภานะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ
น้องมาจากสหายวัวชนนะคะ พี่ชื่ออะไรแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ชื่อชนะครับ
ขามาจากขายโขนไหนค่ะพี่
ขายกูจีเกี้ยว
ไข่โคเจเคียวนะคะน้องวัวตัวนี้ชื่ออะไรคะพี่
ชื่อเป็ดตันว่า
โคนินแซม
เป็ดตันว่า
ธันวาเพชรรุงเรือง
มัน
นะคะ หรือเจ้าธันวานะคะธันวาอายุกี่ปีคะพี่
อายุประมาณเป็ดปี
แปดปีได้เขาเป็นทายาทของตัวไหนพี่พอทราบไหม
เป็นสายยัดของส่วนรามกวาง
ลูกของเจ้าซอนรามนะคะชนมากี่ครั้งแล้วคะตัวนี้
ก็ชนมาครั้งนึงแต่ว่าตาก็ไม่ไอ้นู้นไม่โตหัวแต่จนหัวเอง
อ๋อ คือว่าเขาไม่ต่อหัวเผือขูชนไม่ต่อหัวหายนะคะ ก็ถือว่าเป็นหัวไหมนะคะ เนื้อว่างล่าสุดพี่ว่างมากี่นาที
เขาว่างมาคนลังนี้ได้สิบว่านาทีแต่ว่าคนหน้านั้นได้ไล่นาที
ประมาณสักเกือบจะยี่สิบสามสิบนาทีนะคะ
ไอ้คนลังนี้ได้สิบแปดสิบเก้านาทีเกินวิ่ง
อ๋อฮอนล่างนี่คือว่าทำเผือนหวิงเสียได้ประมาณสัก 18 19 นาทีนะคะ วิชาทางเชิงของน้องเข้าประเพณให้ผี
มันก็เรื่อยๆ
ชนเรื่อยๆสไตล์คลาสสิกนะคะวัวทุกคูกินยากินน้ำได้ดีไหม
ก็กินดี
กินดีไม่เหลือกยาไม่ทำหน่อยนะคะ พี่เดินวัววันกิโลได้นี่
ก็เดินเราประมาณวันสักหกเจ็ดโลได้
หกเจ็ดโลเหลือมเบาเหลือมพ้นบางอย่างตอนนี้
ก็เนี่ยเริ่มลดเลย
เริ่มลดแล้วนะคะ รอบนี้อ่าพาน้องมายุของได้กี่วันแล้ว
ก็อยู่เราประมาณสักช่วงอาทิตย์
สองอาทิตย์ได้แล้วความเป็นอยู่โดยรวมทีนี้เป็นยังไงบ้างพี่
ก็
สะดวกสบายดีไหมทีนี้
ก็เหมือนเหมือนนะกับตีอื่น
ค่ะพกพาความมั่นใจมากี่เปอร์เซ็นต์
ก็รอยเปอร์เซ็นต์
เต็มร้อยกันเลยนะคะวัวสดสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์แล้วในสายตาพี่
ก็เต็มที่แล้วเนี่ย
เต็มที่พร้อมหิ้วพร้อมแทงพร้อมปะทะกันแล้วนะคะพี่นะวิชาทางชนของน้องเข้าประเพณให้พี่ตัวนี้
มันเรื่อยๆนักใจตาย
ชนเรื่อยๆนักถ่ายถ่ายนะคะ ตัวนี้น่าให้ผีฟักถึง FC และผู้ติดตามได้เลยค่ะ
ก็กล้าลงหน้าโรงในรอบนี้
ช่วยชมช่วยเชียร์ให้เป็นแรงเชียร์แรงใจให้ด้วยคุณนี้มีความมั่นให้ชมกันแน่นอนนะคะ
ครับ
ที่สมาชิกที่อยู่บนหน้าจอคือโคนินแซมธันวาเพชรรุ่งเรืองหรือเจ้าธันวาพบกับโคเจ้าจอมหยุดย้อนนำชัยหรือเจ้ารถเล็กนะคะคู่นี้ทำการชนเป็นคู่ที่ 5 ของรายการนะคะ ที่สนามชนโคยีในในวันที่ 9 พฤษภาชิงเงินรางวัลกันที่440,000 บาทนะคะ
ครับ
ขอบคุณมาค่ะโชคดีมีเชพาเบลบขายกับพีขอบคุณค่ะ